โยโอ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 วันสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สยามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เรากำลังจะไปหา GORYA แล้วก็ Rayga แล้วก็พี่ชายของผม แล้วก็แฟนพี่ชายของผม แล้วก็ทอฟฟี่นะครับ พูดอะไรตั้งหลายคน
ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอะหอมมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยววันหน้าเราจะมาลองกินกัน
ไม่สวยไม่สวย
สวยที่สุดบนโลกใบนี้แล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สยามแล้วนะครับ คนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ เยอะไหมครับ
สุด
We have been looking for them for a while. Finally, we ran into them.
เลกา หัวหยิกเหมือนพ่อเลยนะเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่เป็น baby อ่ะ วันนี้ก็คือทอฟฟี่นะครับ น้องสาวของผมเอง น้องสาวของผมเอง
Rayga felt uncomfortable.
Look at camera.
เลกา
Smile. Smile.
smile
Hey. Hey.
หยุดแล้ว ไม่ร้องแล้ว
Hello. Hello.
You want to come with me? อ่ะโอเค โอเค โอเค นี่ครับ พี่ชายผม นี่คือพี่ชายผมเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ทำไมเนี่ย
เขาไม่ใส่แล้วเหรอ
ฮะ
เขาให้ใส่หรอ
ขอให้เปิดแล้ว เซ็ตผมด้วยครับดูครับนี่
อยู่ในนี้ใส่แล้ว
มีการเซ็ตผม
เอาไปกินข้าวมา
Say something. เขามีความหลายขั้นตอนมากครับคนนี้
Don't cry, don't cry, don't
น้องจุ๊บดิจุ๊บหนึ่งที จุ๊บหนึ่งทีหายเลยไหมเออชอบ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 
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน เอ็ม เค Go เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับดูครับ Rayga ซนจริงๆครับ แต่หล่อมาก เอ้าว่าไง GORYA มีอะไรจะพูดหรือเปล่า ฟังกัน <laughs> เมื่อกี้คือคำรามใช่ไหม ต้องขอนำเสนอเลยครับ หนุ่มคนนี้นะครับ หนุ่มน้อย New Yorker นะครับ import มาจาก ยู เอส เอ นี่ถือว่าเป็นมื้อแรกของผมเลยนะครับ กับหลานทั้งสองของผมเลย คือแบบ โอ้โห เราไม่คิดว่าเราจะได้เจอเขานะครับ คือน่ารักมากครับ น่ารักทั้งคู่เลยนี่ครับ ดูเลยครับซนนิดหน่อยครับ นี่มีการคนแก้วด้วยครับ นี่คนแก้วเหมือนตัวเองกำลังทำกับข้าวนะครับ จินตนาการล้ำเลิศมากครับ หลานคนนี้ครับ ดูหัวเขาสิครับ หยิกมาก โอ้โห เป็นลอนสุดยอดจริงๆ ส่วนน้อง GORYA ก็น่ารักนะครับ เป็นหนูน้อยสาวน้อยที่น่ารักมากจริงๆนะครับ ผมดีใจมากนะครับที่ได้เจอพวกเขานะครับ นี่ครับมาดูพี่ผมกำลังโซย อร่อยมากครับดูครับโซยโซย
ตอนนี้เรากำลังจะไปสยามสแควร์นะครับ ไปกับ Rayga บอย แล้วก็จะบอยกัน บูบูบูยิ้มหน่อย
เรากำลังจะไปกินของหวานกันค่ะ แล้วมีหลาน หลานอยู่ข้างหลัง
ร้านอยู่นู่น
เลกานะคะ ชื่อเลกา เลกากับ Gorya น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูหน้านะฮะเขาหน้าเหมือนพ่อเขามาก
ใครมึงอ่ะ
เราห้ามพูดคำหยาบคายในกล้องนะฮะ เพราะว่าช่องผมจะไม่มีคำหยาบคาย
ไอ้เหี้ยอ้วนจังหน้าใสอ่ะ
ใสมากครับ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
ถ้ามองดีๆนี่ก็เหมือนตุ๊กตาตัวน้อยๆเลยนะครับเนี่ยน่ารักมากจริงๆนะครับสำหรับ Gorya คนนี้
เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยใช่ไหม มีอะไรอยากพูดถึง Gorya ไหมครับ
น่ารัก น่ารักมากเลย แต่น้องไม่พูดกับไออ่ะ
เรามากินของหวานนะครับ โคอิเจ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปหาร้านรองเท้าที่พี่ชายของผมต้องการนะครับ ร้านรองเท้าในตำนานที่เราเคยมาเมื่อสมัยยังเยาว์วัย หลายปีมาแล้วนะครับ
คลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของเจ้าสองตัวน้อยนี้เลยนะครับ Rayga และก็ Gorya นะครับที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ
ทำไร Gorya What you doing? What you doing?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah. สยามนี่เปลี่ยนไปมากนะครับ นี่เพิ่งได้สัมผัสตึกนี้ โอ้โห อาจจะดูเวอร์นะ แต่เราไม่ได้มาบ่อย Ready? One, two, three, go!
นี่คือหมดสภาพนะครับ เหนื่อยมาก
ฮัลโหล
วิ่งทั้งวัน
ฮัลโหล
แล้วคนเนี้ยคนนี้เป็นไงบ้างครับ ฮัลโหล How are you today? Good. Okay. ตอนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นนะ เราพา Rayga มาเปลี่ยนผ้าอ้อมนะครับ เฮ้ย เจอใคร โอ้โห หน้าแดงเลย Look at your face. So pink. What? Let's go. Fire. Fire. ตอนนี้บูกับ Gorya ก็เล่นซ่อนแอบกันในสยามสเคปนะครับ ตอนนี้เราต้องหาแอร์นะครับ เพราะว่า Gorya กับ Rayga ไม่ไหวครับ ร้อนมาก เหงื่อแตกเต็มเลย ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์นะ พาเด็กๆมาตากแอร์ครับ ร้อนมาก อยู่ hot โทษทีครับ เมื่อกี้ต้องยกรถเข็นครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในสยามดิสคัฟเวอรี่นะครับ พาเจ้าหนูน้อยนะครับ เจ้าหนูน้อยแก้มแดง มาตากแอร์ ฮะ This is ชั้น M นี่ชั้น M ใช่ไหม เป็นภาษาที่ต้องใช้ความพยายามอย่างสูงถึงจะเข้าใจนะครับ ถึงเวลาที่ต้องเข้าแคปซูลแล้วนะครับ <laughs> Drink lots of water. Okay. Okay.
Look at me. Walk, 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 walk. Say. <laughs> Say boo, boo. I love you, boo. I love you, boo.
ตอนนี้นะครับ หลานสาวของเราต้องการไอศครีมเป็นอย่างมากนะครับ เราต้องหาไอศครีมให้เขาแล้ว
กว่าจะเจอนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากครับ แต่ก็ได้กินนะครับนี่น่าจะอร่อยมากๆเลยนะครับ GORYA ครับสาวน้อยคนนี้ชอบไอติมครับเดี๋ยวดูเลกานี่เลกาไม่อยากกินนะครับเลกาไม่ชอบไอติมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับความน่ารักของสองคนนี้นะครับโอ้โหสุดยอดเหลือเกินนะครับน่ารักมากหลานของผมเอง GORYA และก็เลกานะครับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้แหละครับก็เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับเพื่อจะพาพวกเขาไปพักผ่อนนั่นเองครับน่าจะ jet lag กันอยู่ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปตัวต่อไปขอบคุณมากครับทุกคน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับ ดูหน้าครับ สดใสมากครับ เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่หมดค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอเค เอาออกมา
โคตรร้อนเลย
หิวอีกแล้ว
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บ้านของเราแล้ว พาเด็กๆสองคนมานอนนะครับ เพราะว่าสองคนนั้นไม่ไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าพี่ชายผมก่อน เป็นไงบ้างครับ ประเทศไทยร้อนไหมครับ
ไม่ใช่กูใส่ให้ได้เหรอ
ถามว่าร้อนไหม
ร้อนเลย
นี่
Walk, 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 walk. Say. Say boo, boo. I love you, boo. I love you, boo.